สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ มีงานแหวน1สลึงลายสวยๆนะคะ ไปดูลายกันเลยค่ะ แหวนเพชรเม็ดชูนะคะ ก็จะมีทั้งแต่งบ่าด้านข้างแบบทรงเหลี่ยมนะคะ ทรงกลมมีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น1สลึงไซส์58สำหรับใครที่ไม่ชอบงานเพชรชูนะคะ แบบแหวนแถวก็มีนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย มีทั้งขัดทรายแล้วก็แบบงานขัดเงานะคะ ตัวงานเนี่ยก็จะเป็นไซส์58เหมือนกันนะคะ ทองที่ดูไม่เหมือนทองแนะนำแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานทองคำขาว แล้วก็ตัวงานนะคะจะมีความเงาเงาวาวๆนะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวไซส์อยู่ที่ 54-55 เลือกได้เลยนะคะ เก๋ๆใส่ไม่เบื่อแนะนำ2แบบนี้เลยนะคะ ตัวน้องสามารถใส่คู่กับวงอื่นๆได้นะคะ แล้วก็ตัวงานเนี่ยเป็นงานเกลี้ยงๆเงาๆ ตัวแบบนะคะใส่ได้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็เป็นลายที่น่ารักด้วยนะไซส์56ใจไซส์56นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบเลย มีทั้งแบบงานติดพลอย งานลงยานะคะ แล้วก็งานทองล้วนเลือกได้เลยนะคะ ชอบหัวใจดวงไหน หัวใจพลอยเม็ดใหญ่ๆสวยๆแบบนี้มีหลายไซส์เลยนะคะ พี่ๆเช็คไซส์กันมาได้เลยนะคะ น้ำหนักทอง1สลึงเต็มค่ะ แล้วก็ตัวงานเป็นงานติดพลอยน่ารักด้วยนะ ตัวงานน้องงูนะคะ แบบใหม่ตัวงานจะไม่ได้เป็นงานเงาเป็นแบบขัดทรายนะคะ ตัวนี้เนี่ยใส่จริงสวยนะ แล้วก็ตัวน้องนะคะมีไซส์55 แล้วก็ไซส์อื่นๆด้วยนะ ตัวแบบจะเรียบๆนะคะ ประดับพลอยเม็ดเดี่ยวตรงกลางนะคะ แต่ตัวงานเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย มีหลายไซส์เลยนะคะ เช็คมาได้เลยจ้า งานดอกไม้ช่อสวยๆเราก็มีให้เลือกนะคะ มีหลายดอกเลยนะคะ ตัวงานมีหลายแบบด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์53 แต่ว่างานดอกไม้มีหลายไซส์เลยนะคะ มังกรหน้าเหลี่ยมก็ยังฮิตใส่อยู่นะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายมีหลายไซส์ด้วยนะ ตัวแบบเนี่ยก็จะเป็นหน้าแบบพอดีนิ้วเลยนะคะ ไม่ใหญ่มาก แหวนทรงคอนโดหรือว่าแบบแถวนะคะ ตัวนี้มี2แบบเลย มีทั้งงานทองล้วนแล้วก็งาน2สี ตัวงานเนี่ยไซส์56นะคะ ใส่แล้วนิ้วดูเรียวนะ1สลึงแบบลายมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ในแต่ละไซส์พี่ๆคนไหนวัดไซส์ไม่เป็นนะคะ สามารถขอวิธีวัดกับพี่ๆแอดมินได้เลยนะคะ อยากได้ลายไหนไซส์ไหนทักมาสอบถามกันได้เลยค่ะ